ทั่วโลกทึ่งเมื่อโกโกวา ใหญ่ที่สุดในโลกมาล่องที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาที่ประเทศไทยทำให้หลายๆคนต่างยืนมองเซลฟี่แล้วก็ ว่ายังไงอัดคลิปลงแบบทั้ง YouTube ทั้งหลายๆแพลตฟอร์มทำให้ประเทศไทยโด่งดังไปยิ่งดังอยู่แล้วก็ดังเปี้ยงเปี้ยงขึ้นไปเลยจ้างานนี้ สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านวันนี้มาพบมาพบกับออนเช่นเก่าเช่นเคยแล้วค่ะ ทุกคนค่ะวันนี้ออนก็มีเรื่องราวมานำเสนอเนาะซึ่งออนก็เห็นหลายวันแล้วนะ แล้วก็ได้ไปหาศึกษาข้อมูลว่าเฮ้ยมันจะมีวันที่ มันจะมีวันที่ตรงกับเป็นวันหยุดของเราหรือเปล่าเนาะซึ่งเราไปหาแล้วเราก็มีข้อมูลว่าเฮ้ย มันมีนี่นาเราก็สามารถไปเห็นตัว แบบว่ายังไงอะ เป็นแบบ ชุดโกโกวาอยู่ที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยา เราสามารถไปเห็นด้วยตาตัวเองด้วยนะเราไม่ต้องแบบเห็นในมือถือก็ได้อะไรประมาณนี้อู้แบบนี้ก็ได้เหรอออนแบบเห็นแล้วก็ยิ่งทึ่งแล้วก็ทำให้หลายๆคนเนาะทั้งสื่อต่างชาติทั้งแบบ ว่ายังไงจะเป็นฝรั่งหรือแบบหลายๆคนไม่ว่าจะเป็นเกาหลีเองก็ยังทึ่งเลยว่าเฮ้ยประเทศไทยโปรโมท Squid Game ด้วยหรอเนี่ยเห็นแล้วโว้ทุกคนหลายๆคนเลยแบบว่าเห็นแล้วก็แบบยิ่งทึ่งแล้วก็ยิ่งร้องว้าวเลยอ่ะสามารถถ่ายรูปได้แล้วแบบล่องเรือหลายๆจุดเนาะในแม่น้ำเจ้าพระยาทำให้หลายๆคนแบบเป็นที่จุดน่าสนใจแล้วก็หลายๆคนเช็คอินโอ้โหต่างคนต่างทึ่งต่างคนแบบไม่เคยเห็นที่ไหนมาเห็นที่ไทยนี่แหละใหญ่จริงๆเลยล่องเรือกลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังคลิปสักนิดกันก่อนค่ะแล้วเรามาพูดคุยกันทีหลังเนาะก่อนอื่นออนก็ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปด้วยนะคะเนาะเดี๋ยวคลิปต้นฉบับออนจะปักหมุดลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์ เช่นเก่าเช่นเคยนะคะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังบางช่วงบางตอนกันเลยค่ะ
หลังได้ขึ้นแท่นเป็นซีรีส์ที่มียอดเข้าชมสูงที่สุดตลอดกาลของ Netflix กับ Squid Game เล่นลุ้นตายจนสร้างปรากฏการณ์ไปทั่วโลก ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ครับ Netflix ได้ทุ่มสุดตัวส่งโกโกวา ตุ๊กตายองฮีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ล่องผ่านแม่น้ำเจ้าพระยา พร้อมกิจกรรมสุดพิเศษที่จะทำให้ทุกคนนั้นรู้สึกถึงได้หลุดไปอยู่ในโลกของ Squid Game เล่นลุ้นตายด้วยตัวเองเลยก็ว่าได้ เป็นการต้อนรับซีซั่นสองของซีรีส์เรื่องนี้ พร้อมสร้างปรากฏการณ์ระดับโลกอย่างยิ่งใหญ่ โดยมีกำหนดให้รับชมพร้อมกันทั่วโลกบน Netflix ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะครับ สำหรับโกโกวานะครับที่คนไทยเรียกกันได้ล่องเรือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ผ่านเก้าแลนด์มาร์คสำคัญของไทย พร้อมโชว์ความตระการตา ทำเอาฮือฮาไปทั้งสองฝั่งของแม่น้ำเจ้าพระยาเลยนะครับ ก็จะผ่านสะพานพระรามแปด สะพานพระปิ่นเกล้า วัดอรุณราชวราราม ราชวรมหาวิหาร สะพานพุทธ ไอคอนสยาม สะพานตากสิน สะพานพระรามสาม สะพานพระรามเก้า สุดท้ายคือสะพานภูมิพล จนกลายเป็นไวรัลไปในโลกโซเชียลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้ง YouTube TikTok และ Facebook ใครผ่านไปผ่านมาเห็นก็ต่างถ่ายคลิปถ่ายภาพลงมาอวดกันนะครับ และยังมีการแสดงสุดอลังการถึง สาม รอบเลยนะครับ ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบสอง ธันวาคม ที่ท่าเรือวัดอรุณ และท่าเรือไอคอนสยาม โดยหลังจากโชว์เสร็จสิ้นนะครับ เรือก็จะเทียบท่าที่ท่าเรือไอคอนสยาม เพื่อให้แฟนๆนั้นได้ถ่ายภาพกับยองฮีที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมไปจนถึงวันที่ สอง มกราคมเลยทีเดียว ยกเว้นวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม เพราะที่นั่นก็จะมีกิจกรรมเฉลิมฉลองปีใหม่นะครับ โดยความยิ่งใหญ่ของตุ๊กตาหุ่นยนต์โกโกวาที่คนไทยรู้จักครับ หรือว่าน้องมีชื่อว่ายองฮีใหญ่ที่สุดในโลกเลยนะครับ ที่ล่องในแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ย ก็ทำเอาทั้งชาวเกาหลีใต้และแฟนคลับของ Squid Game สอง ทั้ง หนึ่ง และ สอง เนี่ยก็ต่างตื่นตาตื่นใจนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังคอมเมนต์ของพวกเขาเหล่านี้กันครับ มุมมองแรกนะครับบอกว่า คนไทยเป็นกลุ่มคนที่ชื่นชอบซีรีส์เกาหลีมาก เป็นอันดับต้นๆ ตลาดไทยนั้นกว้างมาก มุมมองต่อมานะครับบอกว่า เมื่อประเทศไทยได้ทำอะไรแล้ว พวกเขาก็จะทำให้สุดและเต็มที่กับมัน หวังว่ารายได้ของ Squid Game และความโด่งดังจะถล่มทลายเหมือนกับซีซั่นแรก คอมเมนต์ต่อมาครับ ซีรีส์เกาหลีนั้นมีความสนุกสนานไม่เกินจริงจนเกินไป ฉันก็ชอบซีรีส์เกาหลีเวอร์ชั่นไทยเช่นเดียวกันนะ คอมเมนต์ถัดมานะครับ แม้ว่ามันจะเป็นการโปรโมท แต่มันก็น่ากลัวจริงๆ หญิงสาวชุดส้ม คอของเธอหมุนได้ด้วย ไม่อยากจะนึกเลยว่าโปรโมทตอนกลางคืนนั้นจะน่ากลัวขนาดไหน
ก็จบกันไปแล้วเนาะจาก พี พี เอฟ ซี เป็นยังไงกันบ้างคะ หลังได้รับชมรับฟังคลิปแล้วเนาะสำหรับออนนะคิดว่าโอ้โหการโปรโมทไทยคือจัดอะไรก็จัดยิ่งใหญ่ไปเลยเนาะคือว่ายังไงอะเสียเงินไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้ เพราะว่าณปัจจุบันนี้เนาะการไม่ว่าจะเป็นโรงแรมอ่าริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือใกล้ๆอ่าว่ายังไงไม่ว่าจะเป็นเซ็นทรัลเวิลด์สยามพารากอนไอคอนสยาม แล้วก็หลายๆสถานที่เนาะยอดจองแบบ ชาวต่างชาตินะคืนข้ามปีคือแบบ ไม่ไม่รู้ว่ากี่ล้านคนนะยอดจองคือไม่ว่าจะแพงยังไงเขาก็สู้ได้เพราะว่าเขาจะมาเคาน์ดาวน์ที่ประเทศไทยแล้วยิ่งประเทศไทยเนาะไม่ว่าจะเป็นวันคริสต์มาสหรือ วันสิ้นปีหรือตรุษจีนหรืออะไรหรือว่าปีใหม่แล้วก็ล่าสุดก็ Squid Game เนาะ ที่เขาโปรโมทกันคือ Netflix เนาะ Netflix โปรโมทว่าอาจจะเข้าฉายใน Netflix แล้วนะในวันที่เท่านี้เท่านี้เนาะเขาก็บอกแล้วเขาก็บอกว่าคือโปรโมทใหญ่ที่สุดในโลกแต่ว่าเป็นซีรีส์เกาหลีแต่ว่าเขามาโปรโมทที่ไทยอ่ะงงไหมทุกคนเนาะงงนะเฮ้ยแสดงว่าประเทศไทยนี่นักท่องเที่ยวเยอะละสิเขาถึงเลือกมาโปรโมทที่ประเทศไทยเนาะอ่าใช่ไหมคะ พี่ พี เอฟ ซี งงใช่แล้วค่ะเพราะว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเที่ยวที่ไทยเยอะเขาเลยเลือกสถานที่มาโปรโมทที่ไทยแต่คนไทยบอกเลยว่าไม่เป็นไร โปรโมทที่ประเทศไทยได้แต่ว่าคนไทยก็ยิ่งได้นักท่องเที่ยววิววิวแฟร์ๆเขาก็ได้โปรโมท ซีรีส์ของเขาเราก็ได้โปรโมทประเทศหรือสถานที่ท่องเที่ยวนั่นเองเพราะว่าถ้าใครได้มาแล้วเป็นกันต้องมาอีกครั้งสองครั้งสามครั้งแน่นอนเพราะว่าไทยเขาต้อนรับนักท่องเที่ยวเป็นอย่างดีนั่นเองเนาะเดี๋ยวเรามาฟังความคิดเห็นของคนไทยกันเลยค่ะว่ามีความคิดเห็นกันยังไงบ้างคอมเมนต์แรกเนาะเขาบอกว่านักท่องเที่ยวคงตื่นเต้นนะไทยมีอะไรให้ตื่นเต้นตลอดเวลา ภาพมัน ภาพมันได้โปรโมทไปทั่วโลกไทยก็ได้ชื่อเสียงด้วยเงินได้เงินเข้าประเทศด้วยก็โอเคนะเออเนาะ อ่ะคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าโรงเรียนของหลานติดริมแม่น้ำแถวที่เขาแห่โกโกวากันหลานบอกว่า เด็กเล็กๆร้องกรี๊ดกร๊าดกันใหญ่เวลาเห็นโกโกวาแล่นผ่านมาประสบการณ์เด็กๆอะเนาะมีความสุข มีความสุขตลอดที่ได้ดูเออเด็กๆก็ได้แต่ก่อนเนาะแบบ อ่าภาคแรกเนาะแบบเห็นเออทุกคนคือใส่ชุดโกโกวากันหมดเลยเนาะทั้งเด็กๆทั้งอะไรอ่ะ อ่ะอีกคนนึงบอกว่า ถือว่าประเทศเรา ดังจนเขาต้องเกาะกระแสโปรโมทเราได้โปรโมทสถานที่ท่องเที่ยววิววิวไม่มีไรเสียแต่เราไม่ดูซีรีส์เกาหลีนะ อืมอีกคนหนึ่งคือไม่ดูเนาะแต่ว่าก็อันนี้อยู่เนาะ อ่ะอีกคอมเมนต์นึงเขาบอกว่า เรื่องเล่นใหญ่ใครจะเทียบที่ไทยได้คริสต์มาสเทศกาลยุโรปไทย เราจัดตั้งแต่ต้นเดือนเลยอ่ะอ่ะอ่ะอืมก็จบกันไปแล้วเนาะก็คือหลักๆเลยเนาะเขามาโปรโมทที่ไทยแต่ว่าไทยได้ยอดนักท่องเที่ยวเพิ่มขึ้นเพราะว่า ว่ายังไงอะ Squid Game ภาคสองคือใหญ่ที่สุดมาโปรโมทที่กลางแม่น้ำเจ้าพระยาเลยทำให้หลายๆคนนะ ตอนนี้ประเทศไทยดังไกลหลายๆแพลตฟอร์มเนาะเขาก็โปรโมทกันเรื่อยๆ ยิ่งนะ วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาก็คือคืนเขาดาวนี่ต้องยิ่งใหญ่แต่ว่าชุดโกโกวาเขาไม่ได้โปรโมทเนาะเพราะว่าไทยเขาจัดเฉลิมฉลองวันสิ้นปีนั่นเองก็จะมีว่ายังไงอ่ะพี่ลิซ่าเนาะอ้าว เขาจะมาแสดงเนาะที่แต่ว่าถามว่าออนได้ไปดูไหมคงไม่ได้ไปดูหรอกค่ะ เพราะว่าคงเข้าไม่ได้เนาะ <laughs> คงเข้าไม่ได้หรอกถึงไปก็เข้าไม่ได้หรอก เพราะว่าอาจจะเห็นผ่านนี่ก็ อืม ก็มีความสุขแล้วเนาะเราแค่นั้น แต่ว่าอาจปีนี้อาจจะไปไม่รู้ว่าจะไปเขาดาวที่ไหนเนี่ยแต่ก็ต้องดูก่อนเพราะว่าปีนี้ไทยก็จัดเหมือนทุกๆปีเนาะแบบยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมาก ปีที่แล้วเขาดาวที่รถไฟ <laughs> พี เอฟ ซี ค่ะเนาะปีที่แล้วไปไม่ทันค่ะเนาะรถติดคนเยอะมาก แต่ว่าปีนี้ต้องดูก่อนว่าจะไปเขาดาวที่ไหนเนาะแต่ก็ต้องไปแต่เนิ่นๆเพราะว่าคนมันเยอะนั่นเอง โอเคค่ะเนาะคลิปนี้เนาะออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ ขอขอบคุณพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ค่ะ พี่พี เอฟ ซี มีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคะก็อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันเนาะว่ามีความสุขไหมที่ได้เห็นว่าประเทศไทยดังไกลแล้วก็ หลายๆเนาะประเทศเขาเข้ามาท่องเที่ยวคือหลายล้านคนแล้วตอนนี้เนาะคือ สามสิบสี่ สามสิบห้า ล้านคนแล้วบอกหืมออนว่าเยอะมากเลยนะเนี่ยคือนี่แหละเนาะการท่องเที่ยวไทยยิ่งดังยิ่งระเบิดยิ่งแบบพุไปเรื่อยๆเราก็ต้องติดตามตอนต่อไปว่า จะขนาดไหนเนาะแค่นี้ก็ จะแบบยอดจองโรงแรมก็แทบจะถล่มทลายไปแล้วเนาะรายได้มหาศาลค่ะ โอเคค่ะ คลิปนี้เนาะขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย